เปาโลอธิบายเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ว่าอย่างไร ตามที่เราได้อ่านไปแล้วในโรมบทที่หนึ่งข้อสี่ ที่เปาโลได้อธิบายเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นผู้ที่มาตามคำพยากรณ์ เปาโลคนเดียวกันนั่นเองก็เขียนในฟิลิปปีบทที่สองข้อหก ข้อเจ็ดค่ะ พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ อยากจะบอกว่าความเข้าใจของเปาโลเป็นคริสตศาสตร์ในช่วงเริ่มต้น กว่าคริสเตียนหรือว่ากว่าคริสตจักร จะร่วมกันพูดคุยหรือหรือว่าหาความเข้าใจที่ตกลง ยอมรับ เป็นอย่างเดียวกันทั้งหมดนั้นก็ใช้เวลา จากคำสอนหรือว่าคำอธิบายของเปาโลนี้เป็นศตวรรษเลยค่ะ
พวกยิวก่อนและพวกต่างชาติด้วย คำว่าก่อน และจบที่คำว่าด้วย ทำให้เราเห็นถึงการจัดลำดับ แต่นี่ไม่ใช่การจัดลำดับความสำคัญ ในวิธีการรับความรอดจากพระเจ้านะคะ เพราะทั้งสองฝ่ายได้รับการช่วยให้รอดโดยความเชื่อในพระคริสต์โดยไม่ต่างกัน เหมือนอย่างที่บันทึกไว้ในโรมบทที่สามข้อยี่สิบสองค่ะ แล้วเปาโลพูดจัดลำดับนี้ด้วยจุดประสงค์อะไร หรือเขาต้องการให้ทั้งสองฝ่าย มีมุมมองต่อกันและกันอย่างไร การเปลี่ยนมุมมองต่อกันใหม่ถือเป็นเรื่องใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ เราจะเห็นได้จากเปาโลมักให้คำแนะนำเรื่องการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างชาญฉลาด เรามาดูด้วยกันค่ะว่าเปาโลมีเจตนาที่จะพูดถึงชาวยิวแล้วก็ชาวต่างชาติว่าอย่างไร เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้มีมุมมองต่อกัน มองแต่ละฝ่ายด้วยความเข้าใจหรือว่าเห็นความสำคัญ ของแต่ละฝ่ายโดยที่จะไม่ปฏิเสธกันและสามารถที่จะปรองดองกันในความเชื่อเดียว อันดับแรกนะคะ เปาโลพูดถึงชาวยิวในฐานะคนที่ถูกเลือก เป็นชนชาติที่ถูกเลือกค่ะในปฐมกาลบทที่สิบสอง พระเจ้าทรงเลือกอับราฮัมและลูกหลานของพระองค์จากชนชาติทั้งปวงของโลกเพื่อเป็นพร ด้วยพันธสัญญาและด้วยคำสัญญาของพระองค์ และลำดับต่อมาเปาโลก็พูดถึงความสำคัญของชาวยิวค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้พิทักษ์รักษาการเปิดเผย พิเศษของพระเจ้าหรือว่ารักษาพระดำรัสของพระองค์ ในโรมบทที่สามข้อหนึ่งค่ะ เปาโลก็จะแสดงตนเป็นสองฝ่ายค่ะ ฝ่ายที่ตั้งคำถามกับฝ่ายที่ตอบคำถาม และความสำคัญของชาวยิวในลำดับถัดมานะคะ ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้หรือว่าโต้แย้งไม่ได้เช่นกัน นั่นก็คือพระเยซูคริสต์เสด็จมาในฐานะชาวยิว ในโรมบทที่เก้าข้อห้าพระคริสต์ตามเนื้อหนัง ผู้ทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง พระเจ้าทรงอวยพรตลอดไป พระเมสสิยา พระเยซูเป็นชาวยิว เป็นบุตรของดาวิด ซึ่งตรงนี้เราก็เข้าใจถึงลำดับพงศ์พันธุ์ตามเนื้อหนังของพระเยซูคริสต์ค่ะ ความสำคัญของยิวในอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เปาโลได้เปรียบเทียบชนชาติยิวกับต้นมะกอก โดยเขากล่าวว่ากิ่งก้านตามธรรมชาติของต้นมะกอกนั้นได้แตกออกแล้วก็อาจจะมีบางกิ่งที่ผิดธรรมชาติและถูกต่อกิ่งใหม่ ซึ่งกิ่งใหม่ที่เข้ามาต่อนั้นก็เป็นมะกอกป่า ซึ่งก็คือชาวต่างชาติที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และได้รับความรอดโดยพันธสัญญาของคำสัญญานั้นที่ผ่านมาทางชาวยิว สิ่งสำคัญก็คือว่ากิ่งมะกอกที่มาต่อใหม่นั้น เปาโลบอกว่ากิ่งไม่ได้เป็นผู้ที่เลี้ยงราก แต่รากต่างหากที่หล่อเลี้ยงกิ่ง เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นความสำคัญอีกประการหนึ่งที่เปาโลแสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนของชาวยิวกับชาวต่างชาติค่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าความสำคัญเหล่านั้นจะจัดลำดับในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการได้รับความรอด เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวยิวและชาวต่างชาติ เปาโลก็ยืนยันค่ะว่าทั้งสองฝ่ายจะได้รับในวิธีการเดียวกันไม่ต่างกัน คือผ่านทางพระเยซูคริสต์โดยความเชื่อในพระองค์ แต่เปาโลต้องการเสนอมุมมองให้พวกเขาได้มองกันและกันใหม่ ทำให้พวกเขาได้ตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าความชอบธรรมของพวกเขาขึ้นอยู่กับความเมตตาทั้งหมด ไม่ใช่โดยความประพฤติหรือว่าความดีของตัวเขาเอง ไม่ใช่ประเพณีของพวกเขาแล้วก็ไม่ใช่ชาติพันธุ์ของพวกเขาด้วย สิ่งนี้ควรทำให้เราอ่อนน้อมถ่อมตน พระองค์จะประทานตามพระทัยของพระองค์คือสำแดงออกแก่บรรดาประชาชาติ สำหรับคนต่างชาติพวกเขาคิดว่าที่ชาวยิวมองว่าพวกเขาเป็นคนอื่น เป็นคนเขา หรือว่าเป็นคนไม่มีธรรมบัญญัติ เป็นคนมลทิน เป็นคนต่ำต้อยที่สุด แต่กลายเป็นว่าชาวยิวก็ต้องยอมรับคนต่างชาติ เปาโลกำลังแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายอ่อนน้อมถ่อมตน คนต่างชาติก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เพื่อที่จะได้รับความรอดผ่านทางพระเมสสิยาที่มาจากชาวยิว คราวนี้เปาโลอยากจะพูดถึงคนสองพวกค่ะ ซึ่งในเวลานั้นจะมีคนที่บอกว่าตนเองนั้นไม่รู้ธรรมบัญญัติ หรือว่าไม่ได้ใช้ธรรมบัญญัติในการดำเนินชีวิต ไม่ได้มีธรรมบัญญัติ อีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่มีธรรมบัญญัติในการดำเนินชีวิต ทั้งสองกลุ่มนี้ต่างก็อยากจะอ้างว่าตนเองนั้นไม่ต้องรับการลงโทษจากพระเจ้าในเรื่องการกระทำผิด ทั้งสี่หมวด สี่สี หรือสี่ตอน สี่กลุ่มเหล่านี้นะคะ ถ้าเราสามารถจับประเด็นแต่ละกลุ่มได้ จำชื่อของแต่ละกลุ่มได้ การอ่านพระคัมภีร์ที่มีเนื้อหายาวแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นค่ะ และเราก็จะเข้าใจเรื่องที่เปาโลพยายามจะสื่อสารออกมาได้สะดวกขึ้นได้เข้าใจมากขึ้น สำหรับสไลด์ในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาที่แยกให้เห็นว่าสิ่งที่มนุษย์ทำและสิ่งที่เป็นพระพิโรธของพระเจ้าเปิดเผยออกมานั้นเป็นยังไง ท่านหมิ่นประมาทพระองค์เอาความชั่วร้ายบีบคั้นความจริง และเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงปล่อยเขาให้ประพฤติการโสโครกตามราคะตัณหาในใจของเขาให้เขาทำสิ่งที่น่าอับอายต่อกายของกันและกัน นี่หมัดที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเพราะท่านเอาความจริงเรื่องเจ้าไปแลกกับความเท็จ นมัสการและปรนนิบัติสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นแทนผู้ทรงสร้าง เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงปล่อยให้เขามีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศ พวกผู้หญิงของเขาก็เปลี่ยนจากเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติให้ผิดธรรมชาติไป ส่วนผู้ชายก็เลิกมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงให้ถูกตามธรรมชาติเช่นกัน และเร่าร้อนด้วยไฟราคะตัณหาที่มีต่อกัน ผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันน่าละอายอย่างยิ่ง เขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขา นี่คือพระพิโรธของพระเจ้าที่ปล่อยค่ะ ต่อไปเพราะว่าเขาเขาเห็นว่าการรู้จักพระเจ้าไม่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงปล่อยให้เขามีจิตใจเสื่อมทรามและประพฤติสิ่งที่ไม่เหมาะสม หมัดต่อไปเลยค่ะ เพราะว่าท่านประพฤติและเห็นชอบกับคนอื่นที่ประพฤติเช่นนั้นด้วย เพราะฉะนั้นคนทั้งปวงที่ประพฤติเช่นนั้น สมควรตาย ซึ่งตรงนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าผลที่ตามมานั้นคืออะไร นี่คือสำหรับคนที่รู้ธรรมบัญญัตินะคะ ต่อไปสุดท้ายหมัดสุดท้ายนี่หมัดหนักมากเลยค่ะ เพราะว่าคนที่เพียงแต่ฟังธรรมบัญญัติเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระองค์จะทรงสำแดงการพิพากษาที่เที่ยงธรรม ให้ประจักษ์ เพราะพระองค์จะประทานแก่ทุกคนตามควรแก่การกระทำของเขา ผลการกระทำของมนุษย์ทำให้เกิดการสำแดงพระพิโรธของพระเจ้าออกมา ส่วนในข้อ ยี่สิบแปด นะคะ เพราะเขาเห็นว่าการรู้จักพระเจ้าไม่เป็นสิ่งสำคัญ พระองค์จึงทรงปล่อยให้เขามีจิตใจเสื่อมทรามและประพฤติสิ่งที่ไม่เหมาะสม คำว่าสิ่งที่ไม่เหมาะสมนี้ในภาษาเดิม คนยิวที่อ่านแล้วก็จะเข้าใจว่าหมายถึงสิ่งที่ต้องห้ามหรือว่าละเมิดคำสั่ง เป็นสิ่งที่น่าอายค่ะ เป็นสิ่ง เป็นเรื่องที่อุจจาตา จะใช้ในกรณีของเรื่องพฤติกรรมทางเพศหรือว่าการเปิดผ้าคลุมของลับออก เราจะมาดูในส่วนที่สองกันต่อนะคะ ส่วนที่สองก็ตั้งชื่อว่า ทุกคนเท่าเทียมค่ะ มีข้อเด่นอยู่ในข้อที่สามค่ะ มนุษย์เอ๋ย ท่านที่ตัดสินคนที่ประพฤติเช่นนั้น แต่ยังประพฤติเช่นเดียวกับเขา ท่านคิดว่าจะพ้นจากการลงโทษของพระเจ้าหรือ คำพูดตรงนี้นี่ถ้าใส่น้ำเสียงหนักแน่นขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คงจะเป็นการถามให้คิด ถามให้ฉุกคิด มนุษย์เอ๋ย ท่านที่ตัดสินคนที่ประพฤติเช่นนั้น คิดเหรอว่าจะพ้นจากโทษของพระเจ้า เพราะว่าท่านน่ะก็ยังทำเหมือนพวกเขาอยู่ไง ท่านจะพ้นจากการลงโทษได้เชียวเหรอ คำว่ามนุษย์เอ๋ย หรือคำว่ามนุษย์ ในตรงนี้นะคะ ในภาษาเดิม ในบางครั้งพระคัมภีร์ก็ใช้หมายถึงผู้ชายคนหนึ่ง แทนตัวผู้ชาย แทนเพศชาย หรือว่าสามี แต่ถ้าในตามบริบทอื่น เมื่อเราดูแล้วก็สามารถใช้หมายถึงคนทั่วไปได้ด้วย ว่าพระเจ้าทรง มองมาที่ทั้งยิวแล้วก็ ชาวต่างชาติด้วยความเท่าเทียมกันค่ะ
มีนักวิชาการบางส่วนค่ะ เชื่อว่าเปาโลเขียนจดหมายโรมมาเพื่อคนต่างชาติเท่านั้น ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ คุยเรื่องข่าวประเสริฐกับชาวยิว
อย่างไรก็ตามเนื้อหาที่เราได้เรียนหรือว่าศึกษามาด้วยกันนี้ เราจะพบถึงความชัดเจนว่าเปาโลตั้งใจจะคุยกับชาวยิวด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านมีธรรมบัญญัติแต่ก็ทำตัวเหมือนคนไม่มีธรรมบัญญัติ ท่านมีพระเจ้าแต่ก็ไม่ได้ทำตัวอย่างที่ได้รู้จักกับพระเจ้า ท่านอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญาแต่ท่านก็ประพฤติอย่างโง่เขลาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ค่อนข้างชัดเจน ว่าเปาโลตั้งใจจะเขียนถึงชาวยิวที่กรุงโรมด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าเรายังเข้าใจว่าเปาโลเขียนถึงแต่คนต่างชาติเท่านั้น เรื่องสำคัญต่อไปนี้ จะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ เราจะไม่ได้เห็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้า หรือว่าความเป็นพระองค์ในเรื่องการตัดสินให้ ทุกคนเป็นผู้ชอบธรรมโดยมีมาตรฐานเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการตัดสินอย่าง ยุติธรรม อย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดและโดยไม่ลำเอียง และนี่เองคือความชอบธรรมของพระเจ้า คือการให้ทุกคน ได้รับการตัดสินว่าเป็นผู้ชอบธรรมด้วยมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดค่ะ คือโดยความเชื่อผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ และนี่คือความชอบธรรมของพระเจ้าของเราค่ะ
ต่อไปเป็นกลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มนี้ค่ะ สีเหลืองนี้นะคะ อยู่ในบทที่สองข้อสิบเจ็ดถึงบทที่สามข้อแปดค่ะ จะขอตั้งชื่อว่าอ้างพระคุณทำบาป มีข้อเด่นอยู่ในข้อที่ห้านะคะ แต่ถ้าความชั่วร้ายของเราเป็นเหตุให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้าเราจะว่าอย่างไร จะว่าพระเจ้าทรงพระพิโรธโดยไม่ยุติธรรมอย่างนั้นหรือ หรือจะขอเปลี่ยน เป็นคำพูดที่ในภาษาของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ประโยคคำถามนี้ก็อาจจะสามารถพูดได้ว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความชั่วกันเถอะเพื่อที่จะได้เห็นความดีของพระเจ้าชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าและยิ่งเราทำชั่วมาก พระเจ้าก็ยกโทษให้ แล้วก็จะยิ่งเห็นว่าพระเจ้าทรงชอบธรรมอย่างมาก ดังนั้นพระเจ้าจะมาโกรธเราไม่ได้นะ การที่เราทำบาป พระองค์จะมาโกรธเราก็ก็ไม่เป็นความยุติธรรมอย่างแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้ว การที่เราทำไม่ดี ก็เป็นการทำให้พระเจ้ายิ่งดูดีไง โอ้โห คำพูดแบบนี้ได้ยินแล้วก็ ไม่ ไม่น่าเลยใช่ไหมคะ ไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลย แล้วก็นี่เป็นความรู้สึกของคนที่ปรารถนาอยากจะทำบาปจริงๆ โดยที่ไม่เข้าใจพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าไม่ได้มีไว้เพื่อการนี้ค่ะ ไม่ได้มีไว้เพื่อที่เราจะไปทำบาปได้ ตามอำเภอใจแล้วก็กลับมาขอการยกโทษอย่าง
อย่างเด็กที่เห็นแก่ตัว หรือเด็กที่เอาแต่ใจตนเอง คนภายนอกที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าจะมองเข้ามาแล้วก็จะคิดว่าอ๋อการสารภาพบาป คงหมายถึงแบบนี้ คือเราจะทำอะไรก็ได้ตามใจของเราเอง แล้วก็มาสารภาพบาป แล้วก็ทำให้พระเจ้าดูดีขึ้นมาก พระเจ้าก็คง ยิ่งดูใจดีขึ้น ยิ่งดูน่านับถือมากยิ่งขึ้น เปาโลบอกว่าโอ้โหอย่าให้มีความคิดเหล่านี้อยู่ในหัวของเราเลย อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย เพราะว่าแท้จริงคนที่ได้รู้จักกับพระคุณของพระเจ้า หรือว่ายิ่งได้มีความสัมพันธ์ที่สนิทกับพระองค์ จะเป็นในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเกิดเรายังคงคิดว่า เราจะต้องทำความบาปความชั่วเพื่อจะเห็นพระคุณของพระเจ้ามากขึ้น อย่างนี้คือไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์เลย บุคคลที่ติดตามพระเจ้าและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้านั้น ยิ่งใกล้พระคุณยิ่งจะไม่อยาก ทำสิ่งที่ทำให้พระเจ้า เสียพระทัยค่ะ ขอให้เราอย่าเป็นคนที่อ้างพระคุณมาทำบาป เหมือนในกลุ่มที่สามที่เราได้ ดูไปด้วยกันในตอนนี้นะคะ และในข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ฉะนั้นท่านซึ่งเป็นผู้สอนคนอื่นจะไม่สอนตัวเองหรือ ขณะที่ท่านเทศนาว่าไม่ควรลักทรัพย์ ตัวท่านเองลักหรือเปล่า คนอื่นก็เท่ากับคนต่างชาติ เป็นความหมายที่ชาวยิวก็ใช้เป็นสำนวนที่เรียกคนที่ไม่มีธรรมบัญญัติ เป็นคนที่ไม่ใช่คนยิว เป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่ไม่มีพระเจ้า เหมือนกับเป็นคนโง่เขลา ข้อสรุปสำคัญอยู่ในบทที่ สาม ข้อ เก้า ค่ะ มนุษย์ทุกคนทั้งพวกยิว และพวกกรีกต่างก็อยู่ใต้อำนาจบาป ทุกคนไม่ต่างกันเลยนั่นเอง เพราะว่า อยู่ใต้อำนาจบาปกันทั้งหมด แม้ว่ามีธรรมบัญญัติก็ยังอยู่ใต้อำนาจบาปค่ะ ท่านก็ไม่ได้หลุดจากอำนาจการควบคุมของบาปเลย ความเข้าใจในเรื่องพระคุณและพระบัญญัติ บางครั้งในความรู้สึกเราอาจจะคิดว่ามันเป็นการแย่งชิงกันอยู่หรือว่าชักเขย่อกันอยู่ว่าเราจะไปทางไหนดี ในธรรมบัญญัติที่ปรากฏอยู่ในพันธสัญญาเดิมนั้น เราจะแบ่งได้ถึงคร่าวๆได้ ในที่นี้จะขอพูดถึงสามหมวดนะคะ อันแรกก็คือศาสนบัญญัติหรือว่าบัญญัติทางพิธีกรรม คือการกำหนดวิธีถวายเครื่องบูชาต่างๆ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นประโยชน์ให้เราเข้าใจความบริสุทธิ์และความน่ายำเกรงของพระเจ้าค่ะ แต่ปัจจุบันนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามต่อไปหรือว่าไม่ควรทำอีก เราก็จะตีความสิ่งที่เคยทำมาตั้งแต่ในพันธสัญญาเดิมมาเป็นความหมายใหม่ที่เราสามารถปฏิบัติได้ในปัจจุบัน ในหมวดที่สองก็จะเป็นเรื่องของนิติบัญญัติ นิติบัญญัติเป็นเกี่ยวกับทางด้านกฎหมาย มีประโยชน์นะคะ ก็คือเพื่อที่เราจะเข้าใจความชอบธรรมแล้วก็ความยุติธรรมของพระเจ้าได้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เกิดเป็นชาวยิว เราไม่ใช่ชนชาติอิสราเอลตามสายเลือดเหมือนอย่างคนในอดีต ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ เราจะเรียกว่ากลุ่มชาวยิวดั้งเดิม กลุ่ม conservative ซึ่งเขาก็ยังยึดถือในกฎบัญญัติของชาวยิว เป็นกฎหมายในชุมชนของเขาเอง ก็ยังมีความขัดแย้งอยู่บ้างค่ะในอิสราเอลเอง ระหว่างกลุ่มเก่ากับกลุ่มใหม่ที่จะใช้กฎหมายใหม่ กับกลุ่มที่จะใช้กฎทางศาสนา และหมวดที่สามก็เป็นบัญญัติทางด้านศีลธรรม ข้อนี้ก็สำคัญค่ะ ธรรมบัญญัติของพระเจ้าก็มีในส่วนเกี่ยวกับด้านจริยบัญญัติด้วย ซึ่งรวมถึงบัญญัติสิบประการที่เราทราบกันดีที่โมเสสได้รับจากพระเจ้านะคะ ยังเป็นประโยชน์ให้เราเข้าใจมาตรฐานของพระเจ้า และรู้ว่าชีวิตของเราควรจะดำเนินอย่างไร ควรที่จะใช้ชีวิตอย่างไร เปาโลพูดในบทที่สามข้อยี่สิบสี่ว่าพระเจ้าทรงมีพระคุณให้เราทุกคนเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่ให้พ้นบาปแล้ว พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป โดยพระโลหิตของพระองค์ ความเชื่อจึงได้ผล ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้า ในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัย และยกโทษบาปที่เราได้ทำไปแล้วนั้น เพื่อจะสำแดงในปัจจุบันนี้ว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรม และทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วย
ถ้าเช่นนั้นเราลบล้างธรรมบัญญัติด้วยความเชื่อหรือ คำถามนี้สำคัญมากแล้วก็รุนแรงมากด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นที่ยอมรับว่าธรรมบัญญัตินั้นไม่ควรที่จะถูกล้มล้างหรือว่าถูกแตะต้อง หรือว่าจะมีสิ่งใดมาทำให้หายไปได้ เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน เปาโลก็สามารถโต้กลับได้ในข้อเดียวกันคือโรมบทที่สามข้อสามสิบเอ็ดว่าเปล่าเลย เรายังชูธรรมบัญญัติขึ้นอีก ความเชื่อกลับกลายเป็นว่ามาชูธรรมบัญญัติขึ้น
เราได้เห็นแล้วนะคะว่าเปาโลพยายามที่จะเปิดเผยสิ่งที่คนยิวได้ประพฤติหรือว่าได้ทำแล้วก็ทำให้คนยิวได้เห็นตัวเองว่าแท้ที่จริงตนเองที่อ้างว่าเป็นคนที่มีธรรมบัญญัตินั้นพยายามที่จะไปถึงความชอบธรรมแต่พวกเขาก็ทำไม่สำเร็จค่ะ ตรงนี้นี่เปรียบได้กับว่าเปาโลได้ดึงศีลธรรมของชาวยิวลงมาได้อยู่ในระนาบเดียวกันกับคนต่างชาติที่ไม่มีธรรมบัญญัติ สำหรับคนที่มีธรรมบัญญัติเมื่อถูกดึงมาให้อยู่ระนาบเดียวกันในเรื่องด้านศีลธรรมกับคนที่ไม่มีธรรมบัญญัติ ก็ดูจะเป็นเรื่องที่รุนแรงสำหรับความรู้สึกของเขาพอสมควรเลยใช่ไหมคะ แต่สิ่งเหล่านี้พวกเขาจะเข้าใจมากขึ้นค่ะถ้าจะฟังคำอธิบายของเปาโล ในลำดับต่อไปด้วยความถ่อมใจเช่นเดียวกันกับ เราผู้ซึ่งเป็นคริสเตียนนะคะแล้วก็อวดว่าตนเองนั้นเหนือกว่าหรือว่าดีกว่าคนอื่นๆที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าแท้จริง พระเจ้าก็จะมีมาตรฐานเดียวกันเท่านั้นที่ ให้กับเราในการเป็นผู้ชอบธรรม โดยที่จะไม่สามารถนำไปอวดอ้างได้เลยค่ะ